สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาชมหมอนพวงกัน นี่ หมอนพวงเป็นยังไง หมอนทองนะ ไม่ใช่พวงมณี <laughs> นะครับ หมอนพวงนี่ก็คือการเลี้ยงลูกนะครับ ให้อยู่เป็นพวงนะครับ เป็นพวงเป็นกระจุกเดียวกันนะครับ อันนี้เรียกเป็นลักษณะที่แบบ perfect มากสำหรับหมอนพวงคือมาจาก ขั้ว นะครับ ที่ออกจากกิ่งมาเนี่ยมาขั้วเดียวกันเห็นไหม มาเป็นขั้วเดียวนะครับ แล้วก็แยกเป็นสาขาออกมา 1 2 3 4 5 นี่แหละครับ เห็นไหมลูกขนาดใกล้เคียงกันทรงสวย พวงนี้ 5 ลูก นี่ พวงนี้อีก 3 ลูก ทรงสวยมากนะครับ ทีแรกนะครับ คิดว่าปีนี้จะไม่เอาละหมอนพวง แต่ เอาละไหนๆก็เคยทำ เรามาลองเลี้ยงกันต่ออีกสักชุดหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะว่าหมอนพวงเนี่ยคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พวง 3 พวง 5 นะครับ หมอนพวงเนี่ยจุดเด่นเนี่ยที่มันอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ มาจากในขั้วเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีการ ดึงอาหารนะครับ ดูดซับอาหารจาก โรงครัวมาเลี้ยงลูกได้เก่งมากนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตกันเรื่อยๆนะว่าหมอนพวงชุดนี้นะครับ จะเติบโตยังไงนะครับ จากที่เคยทำมานะเมื่อปีกายเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะเจอสภาพที่มีใบอ่อน หมอนพวงเนี่ยก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ ทรงไม่บิดนะครับ พัฒนาได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งต้นนี้เองเนี่ยบอกเลยครับว่าตอนนี้ก็กำลังแตกใบอ่อนอยู่เช่นกัน แต่เพื่อนเห็นไหม หนามยังเขียวใสเป็นปกติเลยนะครับ หนามยังเขียวใสเป็นปกติ นี่นะครับ ยังเขียวใส สวยงามนะครับ ทรงยังสวยอยู่เป็นปกตินะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยว เอาสัก ปลายเดือนหน้าแล้วกันนะครับ ปลายเดือน มีนา เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูนะครับว่าหมอนพวง ชุดนี้เนี่ยจะพัฒนาเติบโตได้อย่างไรนะครับ ชุดนี้ก็วันนี้ที่ถ่ายทำนะครับ ก็วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่ 28 มีนาแล้วกันนะครับ ครบอีก 1 เดือนพอดี จะลูกพัฒนาได้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอนพวงนะครับ พวง 3 และพวง 5 นะครับ ตอนนี้ก็ลูกกันก็น้องๆฝ่ามือนะครับ ขอบคุณมากครับ